อย่าว่าเรื่องเดียวอะไรเด้อ
คลิปแม่จบลงแล้ว คลิปลูกมาสานต่อ บ่ให้มันซักซ้า ดำเนินเรื่องต่อนิทาน
โอ้
โอ้
ย
ย
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เบื่อ เบื่อการเปิดคลิป
ก็
เอ้า มันจั่ง
นี่ละแม่ผู้เฒ่าเก่าเขาก็จะมีพญา
มันจั่งบ่ซ้ำกัน คนเบิ่ง สมมุติว่าเพิ่นไปเบิ่งคลิปแม่แล้วเพิ่นมาเบิ่งคลิปผมอีกมันจั่งบ่ซ้ำกัน
ครับ
พี่น้องเอ๋ยมันรักมีพญาเนาะ
อย่าว่าเรื่องเดียวเด้อ
ผมคิดอยู่ห้านาทีล่ะ
เปล่ากิน
ผมมาหาที่
ก่อนสิ ก่อนสิเปิดคลิป
โอ้ย หักเนาะ
เว้ย ป่าไปใช้งานกับใคร
มันคือจั่ง อั่น ยำยางสีแดงแดงอะผมว่า
อืม
แต่หนังมันน่ะหนังมันบ่อกก่อน
มันแซ่บอยู่เนาะแต่ว่า
แม่น มันจะแม่มันแสบอยู่แต่ว่า
เขาเห็นบ่เป็น
หนังมันแข็ง
ไอ้โยกมันเฮ็ดเองมันแหม
หนังมันแข็งมันไม่นิ่ม
บ่
หิวต้องแรงต้องแรงมาฝาก
อืม อืม แต่ว่าละดีแล้วล่ะเขาหิ้วมาฝาก <laughs>
ดีแล้ว
นี่พวกเขาบอกว่า
ในเมื่อกับบ่บอกเขาแต่ฝากตุ๊กตาไปให้ลูกชายเฮา
แม่มีปลากระป๋องเด้อนี่เด้อนี่นี่เด้อ
อาหารเช้าครับ แกงหน่อไม้
ปลากระป๋องสองป๋อง
นึ่งปลาแล้วก็แจ่ว
ถ้าบ่ใส่ผักขะแยงจะเลิศกว่านี้
แล้วก็ส้มหมู
ได้ก็ลูก
ผักขะแยงค่ะ
อื้อ นี่ล่ะมันแซ่บ
มันเสียบน้ำพักกันแย่งแม่ว่า
ต้อง
แม่มาเทต้มสมปลาคอเด้อ
ต้องใส่ขมิ้นเนาะ
ต้มสมปลาคอตัวใหญ่บัดนี้
บ่บ่ได้ใส่ขมิ้น
ต้องใส่ขมิ้น
ใส่ผักกระแยงเนาะแซ่บ
ผู้ใดแกงหน่อไม้ใส่ขมิ้น
เอ้า ศรีสะเกษ
ใส่กะทิแหม
บ่ โอ้ เออ ต้องใส่กะทิ ใส่น้ำตาลนำอยู่บ่
บ่
บ่
เนี่ย
กะทิก็หวานแล้ว
ขึ้นต้นไม้สวดๆอยู่พุ่นโซเฟอร์เฮาเด้น่ะ
เอ้าเขาหาได้หยัง
แม่นเหย้าก็ได้หยังบ่นี่
เลาขึ้นเอาอิหยัง
จัก
มันเป็นผักอยู่บ่แม่
หืมเอาอย่างที่เป็นสูงกว่านั้นปานนั้น
ว่าแต่งานไหม
แล้วพากันเล่นนี่สิ
เดี๋ยวบ่ใส่เด้อลืมข้าวนมน่ะบ่เปียก
อ๋อ ลืมลืมลืม
เห็นบ่เอา
เห็น แต่มันบ่ชัดเจนดอกมัน
บ่เป็นหยังดอก
ปลานัวอยู่ด้วยไหม ไอ้หนึ่งใส่ขิงเดี๋ยวพ่อก็ได้กินขิงเนาะ
แต่นี่ต้มปลาคอใส่ขมิ้น
อืม
บ้านหนูต้มเป็ดกับใส่ขมิ้นได้แม่ผัดเผ็ดกับใส่ขมิ้นต้มปลาคอกับใส่ขมิ้น
ไฟเปียกต้มปลานี่เพียอยู่
ผมอยากต้มปลาแบบ
ต้มส้มปลาใส่บองปลาแดก
ต้มปลาแซ่บบ่ ใส่ผักชีลาวได้ไหมเฮ็ดเป็นบ่
จัก บ่เคยเฮ็ด
เดี๋ยวข้าต้มกิน เราต้มปลาปกติแหละแต่ว่าเขาตักบองปลาแดกลงแม่แซ่บหอม
ต้ม
แม่หนูต้ม
ต้มปลามันมีหลายแบบเดะ
หนูบ่เคยต้มนี่มีแต่คนเฮ็ดให้หนูกินมันแซ่บหนูเฮ็ดบ่เป็น
ต้มแบบ
หามไหมไม่หาม
ต้มส้มใส่ใบบักขาม ใส่บักเขือเทศแหน่ใส่
ต้มใส่ มะเขือเทศ
ต้มส้มต้มใส่บักกอกก็มีน้ำแหล่แหล่
เก็บของ
อืม
ออกมา
แต่ประกอบมันต้องเป็น
ค่ะ
มันแห้งเนาะแม่เนาะ
ใส่ผักใส่ผักกะแยงแซ่บ
อืม
นั่นรถเคลื่อนแล้วไป
ขั้นนี้บอก
อหย่าง
แม่ไปแม่
เอา มีเขากินบ่เลยลูก
มาซักผ้าเด้อมันนี้
ดักข้างมีลูกดักข้างพี่
วันนี้จะไปซักผ้านะคะ
นะพี่นะแม่ ลืมหยังบ่
รถบัสเคลื่อนแล้วครับ
ลืมไปเอางานพุ่นน่ะ
อืมลืมก็ไปเอางานพุ่นล่ะ ลืมหยังก็ลืมอย่าลืมโทรศัพท์
แม่นี่หนีแม่
แม่น ลืมหยังก็ลืมอย่าลืมโทรศัพท์จังวะ
ซอกคัก
นะดูแลตัวเองนอนด้วย
ว่าหันจบใส่
หัวต่ำเลยนั่นหัวต่ำเลยนั่น
มาจำแล้วนะ
อืมเขาบ่บอกเรียบร้อยแท้นี่
หนาคือแบะอย่างเขาถือที่นี่
มาที่ยังมัน แกงบ่
อืมแกงหักบ่ได้แต่ได้นี่นี่
อืม
เดี๋ยวนี่น้อยลองเดี๋ยวนี่กินข้าวต้อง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 กินทั้งใส่สุดโซ่สิขึ้นแล้วนี่ เป้ายำเป้ายำ
ผู้ใดเอามา
แม่เรามาฝากเมื่อคืน ใกล้ใกล้คนละจุด เนี่ยไปกลางเต็นท์นี้แล้วเป็นไรละนอนหลับ
แม่แสบดินคือเปียกบ้านล่ะ
อีหลี
มันหอนในดูแสบดินอีกแล้วแม่
ร้อนในแล้วมันแสบลิ้น
เออ
ผมเซาแล้วเดะ เซาไปสามสี่มื้อละ
ไผสิบ่เศร้า
แล้วก็เป็นอีกล่ะ น้ำก็คือจั่งกินหลายอยู่ แต่ว่าอั่น
ไอ้กินข้าว
หั้นแต่ว่าหั้นกินน้ำเย็นมันก็เลยอันนี้มั้ง
โน้ตกินข้าว
เจ้าอ่ะ
มันหอนมาก
มีอยู่จ้าหาเอาเลยจ้าได้เลยเลือกเอาเลยจ้า
โน้ตมากินข้าววะ โน้ตเอาข้าวมันไก่ไหม โน้ต ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ สาวคนนี้
แก แกเขาเรื่องมันละ ทีนี้ก็นี้เด้อกูต้มซุปนะ กูก็ไม่ได้ง่ายสนากูนะ
เหยียบหน้าเจ้าของเส้นหมา พี่บ้า
พี่กุ้งนามา
พี่กุ้งหนาหมาเขาในบ้าง
พี่กุ้งนามา
หนาก็ไม่ได้ง่ายสำกูนะมึงยานะ
มีคำบอกกุ้งเอ้ย
พ่อบนโลก ผมว่าบอกด้วยเลยหาให้เต็มเลย
เอาแม่ซื้อแต่ยามใดนี่น้ำอันนี้
แม่ยายนั่นมาขายอยู่นี่จะให้โทรสั่งให้แล้วมาขายดอกบัตรแล้วบ่ได้เบอร์โทรเขามันมีคนเอา
อืม
อืม
มันว่าเนี่ยขายดีดีกันนั่งเห็ดแซ่บแต่ขายดีกว่านี้
มันบ่
ถ้ายังกินเนาะแม่
มามาลูกมาเอาเอาคนน้ำมาป้อมให้แม่เนี่ย
มาเลยครับ
นี่ก็เลยซื้อเหล้าแล้วหาคนนั่นซื้อบ่มีแล้วว่าแล้วบ่ได้เบอร์โทรเขาเขาสั่งเหล้า
ผู้ใด
มีไม่ขานี่ล่ะ
นั่นเห็นบ่ค่อยนะพะใด
เขาสั่งมาแล้วแต่ว่าเราบ่ได้เบอร์โทรเขามาฮอดแล้วบัดก็เลย
อืมไม่บ่แซ่บมันปานใด
แม่เอาเลยเอาเลย เอาขึ้นไปกันเน่า
ไม่มีใครกินเหรออีสานมันกินยัง
ไม่รู้เหมือนกันนะแม่ เอาขึ้นไปก็ไม่ได้กินหรอก
ต้องกินได้อย่างเดียวสวยมากกินบ่ได้ลูก
ต้องเนาะ
ต้องกินเลย
กินเลย
น้ำปลาแซ่บด้วยนี่ มันแข็งดีเนาะแม่เนาะ
กินหลายๆเนี่ยเขานั้นโอ้จอยได้แข็งเด้
ห่วงเจ้าของนะสักคน
อืมนั่ง
กินหลายอยู่ครับมันบ่ อ้วนมันบ่พี
รีดน้ำออกเข้าเดี๋ยวก็อ้วน
เปียกกินข้าวเยอะๆนะ
อืมแม่ก็จะไม่ให้ลูกไข่มันนั่ง กำลังใจแถมแม่
ลูกไผ่ได้ก็บ่สู้ลูกไผ่หอมดอก
ไอ้หอมไอ้สีด
เออ
ไอ้หอมไอ้สีด
ฮะ อืม
หอมเมียไอ้ซีดแหม
เออ
โอ้ย
เจ้าสิมาตัวอันเมียเขาได้จังได
เอาตายแล้ว เราเป็นผัวหน่อยค่ะบ่ลูก
โอเคข่อยกับสิบ่ได้มีคู่แข่ง ข่อยสิบ่ได้มีคู่แข่ง
อันนี้มันอย่างนี้
ให้เป็นข่อยผู้เดียว
เอาอะไรเลย
วันนี้เจอกันบ้านยาง ตำบลโคกจาน อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับ
เออหายวันของเธอได้ใส่ดี
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม
ยังมาถึงงาน
สวัสดีครับ
จงถึง